สวัสดีฮะ ชาวบ้านชาวช่องทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ อยู่นิวซี กับเกร็ดความรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะฮะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปสักพัก อุ๊ย กล้าใช้คำว่าหายหน้าหายตา และเรียกว่าหายหัวไปจะดีกว่า เนื่องจากว่าช่วงปีใหม่คริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยงานประจำเนี่ยก็ค่อนข้างจะยุ่งรัดตัวมากๆ รัดเหมือนใส่เสื้อในผิดไซส์อะฮะ ก็เลยทำให้เราต้องหายหัวไปพักหนึ่ง นี่ก็กลับมาแล้วก็หวังว่าเราจะได้กลับมาทำคอนเทนต์ประจำรายสัปดาห์กันเหมือนเดิมนะฮะ Anyhow เข้าเรื่องกันดีกว่า สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยกระแสที่มาแรงเหลือเกิน ก็เลยจะขอโหนกับเขานิดนึงนะฮะ ก็คือเรื่องของทางม้าลาย กับการข้ามถนนแล้วก็การจราจร ก่อนอื่นเลยนี่ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายก่อนนะฮะ ความเห็นส่วนตัวของเราเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนไทยทั่วๆไปแหละที่คิดว่าทางม้าลายน่ะมันไม่ควรจะต้องมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ และก็กฎหมายไทยกับการรณรงค์ แล้วก็การขับขี่การจราจรของที่ไทยนะควรจะมีระเบียบวินัยมากกว่านี้ แต่นั่นเป็นเรื่องของที่ไทย สิ่งที่และอยากจะมา เล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย มันเกิดจากว่า เรา เริ่มที่จะเห็นว่ามีคนทำคอนเทนต์หรือมีคนพูดถึงมากว่า ทางม้าลายที่เมืองนอกน่ะ ผู้คนเขาหยุดให้จอดหรือว่าเราสามารถเดินข้ามไปได้เลยแล้วรถจะหยุดให้เราเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็มีคนไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรกันมาแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันมีสิ่งที่ควรจะต้องรู้มากกว่านั้น ก่อนที่เราจะไปเที่ยว คิดว่าทางม้าลายเมืองนอกเนี่ยมันสามารถจะอยู่ๆก็เดินข้ามได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน โดยที่ไม่ต้องระวังรถระวังลาอะไรกับเขาแล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าจะมีการเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนเนี่ยออกไปใช้ทางม้าลายในทางที่ผิดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าออกไปนั่งตั้งวงเล่นบอลลูนดานเล่นหมากเก็บกันบนทางม้าลายหรือกระทั่งไปเดินถ่ายเซลฟี่กันที่ทางม้าลายแล้วก็ทำให้การจราจรแถวนั้นผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย เขามาด่าแฟนคุณแม่คุณเราได้นะฮะเราก็เลยอยากจะมาชี้แจงให้ความเข้าใจกันนิดนึงเอาจากนิวซีแลนด์นี่เป็นหลักนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยการใช้ทางม้าลายในนิวซีแลนด์เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราอยากจะนึกข้ามก็เดินข้ามได้เลยนะฮะมันจริงๆแล้วเนี่ยก็มีกฎกว่านั้นถ้าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ NZTA เนี่ยก็คือของ เหมือนกับกรมการขนส่งของนิวซีแลนด์นะฮะเขาก็จะระบุเอาไว้เลยว่าการจะใช้ทางข้ามเนี่ยต้องมี3ข้อที่เราคนข้ามถนนเนี่ยต้องระวังอยู่เหมือนกันก็คือว่า 1 ถ้าเราอยู่ในระยะ 20 เมตร ของทางม้าลายหรือว่าสะพานข้ามเนี่ยเราจะต้องใช้ทางพวกนั้นไม่ใช่ข้ามโดยถนนถ้าเกิดว่าข้ามบนถนนเนี่ยเราก็จะผิดข้ามนอกทางม้าลายตรงนั้นเนี่ยเราก็จะผิดนะฮะ สองก็คือ ถ้าใช้ทางข้ามเนี่ย เราจะต้องไม่ชักช้าเว่นเวอร์อยู่บนทางม้าลายเราจะต้อง รีบเดินรีบข้ามให้การจราจรมันเขา flow ต่อไปได้นะฮะไม่ใช่มาเดินใช้มือถือถ่ายเซลฟี่อะไรกันอยู่3ก็คือห้าม อันนี้สำคัญนะฮะ เราไม่ใช่ว่านึกอยากจะข้ามก็ข้ามได้เลยนะฮะเราจะต้องดูรถดูราระวังด้วย ก่อนที่เราจะข้ามเนี่ยเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนเหมือนกันก่อนที่จะ ก้าวลงไปบนถนน ให้โอกาสรถเขาได้หยุดให้เราด้วยถ้าเกิดว่ารถเขาเข้ามาใกล้แล้วใกล้ทางม้าลายแล้วเขาจะเบรกไม่ทันแน่ๆเนี่ย เราไม่ควรต้องข้ามนะครับเพราะถ้าเกิดข้ามไประยะกระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยเราผิดนะฮะไม่ใช่รถผิดเราต้องให้รถเขามีโอกาสได้หยุดด้วย แต่ทีนี้ นอกจาก3ข้อนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับกฎหมายที่นิวซีแลนด์เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าคุณทำตามถูกต้องทั้ง3อย่าง3ข้อนี้แล้ว ให้โอกาสข้ามยืนหยุดรอเพื่อจะข้ามแล้วเนี่ย แล้วรถเนี่ยที่มา ควรจะเห็นคุณตั้งแต่ไกลๆแล้วแต่เขาไม่ยอมหยุดให้คุณเนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจ ได้ นะฮะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจได้ ทีนี้ไม่ใช่โทรไป111นะคะเพราะไม่ใช่เป็นการเรื่องด่วนคุณจะต้องโทรไปที่เบอร์ดอกจัน555ซึ่งเป็นสายด่วนการจราจร ถ้าเกิดว่า คุณมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเอามือถือของคุณ ถ่ายทะเบียนรถ ถ่ายสีรถหรือรุ่นรถเอาไว้ถ้าเกิดว่ากลัวจะจำไม่ได้นะฮะก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งดอกจัน555เพื่อรายงานให้ตำรวจทราบว่ารถคันนี้เขาทำผิดกฎเขาไม่ยอมหยุดให้คุณจอดแล้วก็ตำรวจก็จะส่งใบสั่งไปที่เจ้าของรถเอง ซึ่งเบอร์ดอกจัน555เนี่ยสามารถใช้ได้กับการรายงานสายด่วนจราจรทั่วไปด้วยเช่นรถที่ขับขี่ไม่ปลอดภัยแซงโดยไม่ปลอดภัยหรือว่าขับฉวัดเฉวียนหรือว่าคุณรู้ว่าเขาเมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งที่เบอร์นี้ได้ด้วยนะฮะ นั่นแหละครับข้อควรระวังของการใช้ทางม้าลายที่นิวซีแลนด์ อย่าลืมนะครับว่าต้องไม่ชักช้าเวิ้นเว้อบนทางม้าลายถ้ามีทางม้าลายคุณต้องใช้แล้วก็ ไม่เดินสเปะสปะสุ่มสี่สุ่มห้าข้ามทางม้าลายโดยที่ไม่ระวังรถเหมือนกันแล้วก็ไม่เดินตัดไม่เดินกระทันไม่ข้ามทางม้าลายแบบกระทันหันต้องให้โอกาสรถให้เขาหยุดด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ารถทุกคันจะต้องหยุดให้คุณ นะครับฝากไว้ให้เข้าใจกันเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ยังไงเนี่ยไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ